หลังจากที่มันอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ อัปเดตถึงบ่ายโมงเลยนะครับ ก็จะมีหอคอยอนันต์มาแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ Notice Richard Line Friend Receive Service อ่า นี่ก็ที่ประกาศ เอ่อ อัปเดตนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกจากการเข้าเกม ได้รางวัลชดเชยขนนกพิเศษ สามสิบ ชิ้น และตัวสุ่มกระชากห้าใบนะครับ ของขวัญจากการอัปเดต <coughs> รูบี้ สามสิบ ชิ้น ครับผม มีตัวใหม่อะไรเปล่าเหมือนเดิมครับ เพิ่มโอกาสได้รับกาชาสามเท่า เราขอเชิญทุกท่านสู่หอคอยอนันต์ อืม ไหนอะ โอ้โห นี่ครับผม หอคอยไร้ขีดจำกัด หรือหอคอยอนันต์นั่นเองนะครับผม มันช่างมืดมิดซะเหลือเกิน ไพมอน บุกโจมตีดาวเคราะห์สีเหลือง อ้าว อ่านไม่จบเลย ชาวเมืองของดาวเคราะห์สีเหลืองถูกไพมอนจับตัวไป ถูกขังไว้ในหอคอยอนันต์ที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด ไปช่วยชาวเมืองของดาวเคราะห์สีเหลืองกันเถอะ จ้ะ ไพมอนจับชาวเมืองของดาวเคราะห์สีเหลืองไปกักขังหอคอยอนันต์แล้วหอคอยอนันต์ของไพมอนเพื่อช่วยเหลือชาวเมืองทั้งหมดกันเถอะ หากแต่ละชิ้นแต่ละชั้น จะสามารถตรวจสอบข้อมูลภารกิจและรางวัลได้นะ เอาล่ะ ไปช่วยชาวเมืองกันเถอะ ฮะ โห สามารถใช้ไอเทมใหม่ที่มีความสามารถพิเศษได้ในหอคอยอนันต์ที่ไพมอนสร้างขึ้น พกไอเทมใหม่ออกไปปฏิบัติการกันเลย อะไรอ่ะ เพิ่มพลังโจมตีของ ranger ระหว่างต่อศัตรูนะครับ อันที่สอง เพิ่มพลังโล่ เพิ่มพลังป้องกันของ ranger ระหว่างการต่อสู้ อ่า เพิ่มแร่ธาตุสูงสุด เพิ่มขีดจำกัดแร่ธาตุสูงสุด อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำแข็ง อ๋อ เพิ่มความเร็วผลิตแร่ธาตุครับผม อ่า มีอันใหม่มาด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวนะ ชั้นที่หนึ่ง อ๋อ ได้หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ เพื่อน คุณไม่มีเพื่อน อ๋อ ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่ามันรีเซ็ตเพื่อนใหม่แล้ว กลับไปเชิญเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ ปล่อย ranger ออกปฏิบัติการให้ตรงกับเส้นที่ศัตรูปรากฏตัว เพื่อปราบมันให้สิ้นก่อนอื่น เลือกเส้นที่ศัตรูปรากฏตัวก่อนนะ ถ้าลูกศรเปลี่ยนไปอยู่บนเส้นที่เลือกแล้วให้แตะ ranger ทางด้านล่างเพื่อออกปฏิบัติการได้เลย หากปราบศัตรู ranger จะสามารถแตะเส้นชัยฝั่งขวา อ๋อให้ ranger แตะเส้นชัยฝั่งขวานะครับ ถ้าแตะเส้นชัยฝั่งขวาคือชนะเลยนะครับ ตรง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยครับ อย่าคิดลึกนะ ภารกิจ ไปช่วยชาวเมือง อ๋อ ผิดฝั่ง อ๋อ เป็นอย่างนี้นะครับ ฮะ อ๋อ ก็ไปแตะได้ก็คือสำเร็จนะครับ พอ เคลียร์โบนัสหนึ่งหมื่นเหรียญ เงินก็ อ๋อ เป็นตั๋วกาชานะครับ เงินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ รับไปถึงตรงนี้ก็จะ อ้าว เป็นตั๋วกาชาอีกแล้ว เนี่ย ตั๋วกาชาอีกแล้ว นี่ก็เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดคือชั้นที่ห้าสิบนะครับ ก็คือรางวัล อู้ กบแดง แปดดาวเลยนะครับ พวกที่เหลือก็เป็นด่านเงินกันนะครับ อ่ะ อย่างอื่นไปเชิญเพื่อนก่อนนะครับ มันจะได้ เอ่อ โห อ้าว ไม่มีเพื่อนที่จะเชิญเพิ่มเพื่อนบน Line ตายแล้ว เพื่อนไม่มี เคลียร์ stage special เดอะเลยโกแมน สาม อ๋อ สามในสิบ Planet หก Planet สาม สิบครั้ง ล็อกอิน สิบสี่ครั้ง อ๋อ ได้แพทแรงนะครับ สามชิ้นเอง ไปลุยหอคอและขีดจำกัดต่อนะครับ โฮโฮโฮ เล่นได้สิบครั้งต่อวัน ยกเว้นถ้าจะซื้อ ซื้อ เอ่อ ขนนกเพิ่มนะครับ รู้แล้ว รู้แล้ว น่ากลัว น่ากลัวมาก ศัตรูก็ เปลี่ยนไปนะครับ ชนะแล้วครับ ชนะยังวะ อ๋อ ยังเนาะ ช่วยเหลือสำเร็จ สี่ถึงสิบ คืออะไรอ่ะ ทำไมจะไม่ชนะ ถ้าเราลองใช้ อันนี้นะครับ มันจะเป็นยังไง ไม่รู้อ่ะ อ้าว ครบสิบในสิบแล้วนะครับ ขอบคุณที่ช่วยเหลือชาวเมืองของดาวเคราะห์จ้ะ อืม ถ้าเราใช้ เอ่อ ไอของครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันครับ ลองดู กันนะครับ อ๋อ เนี่ยครับ ตัวแซลลี่นี่เอง โอ้ย มันมาทางนี้ อ๋อ ห้ามให้ตัวศัตรูมาเลยนะครับ โห ถ้าอย่างนี้เป็นตัวศัตรูวิ่งเร็วก็มีโอกาสแพ้สูงเลยนะครับ เน็ตล่มด้วยนะครับ ดีครับ ดีครับ เน็ตล่มด้วย โอ้โห ไม่ระมัดระวังตัวก็โดนเงี้ยครับ โห มันจริง มี stage ใหม่เข้ามา ห้าสิบ ด่าน จะมาฝั่งไหน ฝั่งนี้ นี่มันมาฝั่งนี้แล้วว่ะ เกือบไม่ทัน ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้า ranger คนผลิตไม่ทัน มีโอกาสเสียชีวิตได้นะครับ มีโอกาสแพ้นะครับ ไม่ใช่เสียชีวิต จบ โอ้ย แพ้ไปหนึ่งตาว่ะ ได้ไงวะเนี่ย ถ้า ranger ผลิตช้าหรือว่าแร่ธาตุคุณผลิต ต่อวินะครับ ช้านะครับ มันก็จะ แพ้ได้ว่ะ โอ้ อ๋อ มันมีหลอดเลือดของแซลลี่เนี่ยนะครับ ปล่อยไปครบทุกเสาก่อน ถ้าเราใช้อ่ะ ใช้เป็นไงอ่ะ เอา กดอะไรไม่ได้เลยเว้ย หรือว่า อ๋อ มันเพิ่มให้อยู่แล้วมั้งครับ อ๋อ นี่ไง มันเพิ่มให้อยู่แล้วนี่หว่า กูว่าอยู่ทำไมแร่ธาตุกูทำไมมันผลิตเร็วจังวะ แล้วอย่างนี้มันไม่กินเงินเราด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนดิ มันก็น่าจะกินเงินเรานะ กินเงินของเราในแต่ละแต่ละครั้งที่เราเล่นนะครับ ไม่เอาละ เราโหด เราไม่ต้องใช้ ไปไปครบทุกด้านก่อน เหมือน Plants vs Zombies เลย อันนี้ อะไรวะ Ranger vs อะไรสักอย่าง Ranger vs Enemy ครับอ๋อ เออ แรกก็เหมือนกัน แต่ว่ามัน เออ มันก็เหมือนกันกับ Plants Zombies เลยนะครับ หอคอยอนันต์ เหมือนกับ Seven Knights เหมือนกับเกม Paradox นะครับ เอาอ๋อ ชนะแล้วนี่ เซลลี่ ถามว่าถ้าช่วยเหลือสำเร็จ มันจะช่วยเหลือสำเร็จยังไง ก็คือแบบว่ามันจะมีเซลลี่ติดมากับตัวศัตรูด้วยนะครับ ไม่เชื่อไปดู เฮ้ย ต้อง อ๋อมีกดเร่งออโต้ด้วยครับ มีเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ครับ ปิดมันมาทางนี้ นี่เห็นไหมแซลลี่มันจะมาสองตัวนะครับ อุ้ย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 ตกใจหมดเลย อุ้ยอุ้ยมันมาทางนี้แล้ว ต้องปล่อยไปให้ครบทุกฐานนะครับ อ๋อ ชนะแล้วเหรอ อ๋อ อุ้ย มันเร้าใจดีนะครับ ว่าแบบว่าเราจะผ่าน เราจะรอดไหมอะไรอย่างนี้ครับ เหลืออีกสามครั้งก็พอแค่นี้แล้วนะครับ อ่า พื้นหลังก็กลายเป็นสีเหลืองๆมาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่จำได้ไหมครับว่ามันจะมีเอ่อต่อสู้กิลนะครับ ลบล้างความคิดของ ของจิโอ้ข้อมูล stage ที่รับ ranger เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า ปรับใหม่หมดเลยนะครับ ว้าว ทำให้เกมมันน่าเล่นขึ้นหน่อย มีอะไรปรับเปลี่ยนไหมครับ เฮ้ย ดู guild rate หน่อยดิ อาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้ แฮ่เหมือนเดิม อารีนาล่ะ เหมือนเดิมแฮ่ อุปกรณ์ล่ะ เหมือนเดิมแฮ่ โอ้มีขอ ผมได้เป็นทองหนึ่งแล้ว รับรางวัลสิครับรออะไร นี่มีหอคอยอนันต์เข้ามาในตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะพัฒนาเต็มจอเลยมั้ง สเตจหลักมีเข้ามาใหม่ไหม แฮ่เหมือนเดิม เหมือนเดิม มีด่านใหม่ไหม เออเหมือนเดิม กระชาล่ะ อ๋อ มาสุ่มกันดีกว่าครับ หนึ่งสองสาม คิดว่าผมจะได้ไหม เฮ้ยนี่มาสุ่มในคลิปนี้เลยนะเว้ยมันต้องได้หน่อยดีสักตัว กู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  ป้า ผมได้แปดดาวสีฟ้าไปแล้วนะครับตัวเมื่อกี้ ถ้าคุมชมพู ตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ย โอ้ดีครับผมยังไม่เคยได้แปดดาวสีฟ้าเลย ไม่เอา เป็นปรมาจารย์ไปแล้วครับ ไม่อยากเล่น ไม่อยากเต้นบัลเล่แล้ว โอ้ ย สองตัวสัตว์ กูขอเพชรคืนได้ไหม ที่เหลือ ไม่อยากสุ่มแล้ว โอเค เจ็ดดาวมีตัวเดียว ยังไม่ได้ตัวใหม่เลยอะที่สุ่มใหม่ผมยังไม่เคยได้ตัวใหม่เลยนะครับ ส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผมกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับส่วนนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ พูดเร็วไปเปล่าวะ